ตอนนี้นะคะปอก็พาเพื่อนทุกคนมาที่ช่างชุ่ยนะคะ เราไม่คิดว่าที่ช่างชุ่ยจะมีอะไรที่แบบ อลังการได้ขนาดนี้ อันนี้จะเป็นหอยนางรมจากภาคใต้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยดี สวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเพจลองดูทุกคนนะคะ วันนี้ปอปอก็จะพาเพื่อนทุกคนเนี่ยขึ้นเครื่องบินไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันเลยดีกว่าว่าปอปอจะพาเพื่อนทุกคนเนี่ยไปลองดูอะไรนะคะ ตามปอปอมาเลย ตอนนี้นะคะปอปอก็พาเพื่อนทุกคนมาที่ช่างชุ่ยนะคะ แล้วก็ถ้าใครเคยมาช่างชุ่ยเนี่ยจะต้องเห็นเครื่องบินลำใหญ่มากๆนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องบินจริงๆนะ คือเขาเอาแบบว่าตัวอะไรนะเขาเรียกว่าเศษเหล็กของเครื่องบินที่เคยเป็นลำใหญ่เนี่ยมาประกอบที่นี่นะคะ แล้วก็กลายเป็นเครื่องบินลำใหญ่ที่ช่างชุ่ย พูดทำไมพูดไปพูดมางงเอง และตอนนี้นะคะวอก็กำลังเดินไปที่หน้าร้านของร้าน na-oh นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ รบกวนกดเจลล้างมือก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นเบี้ยเลยค่ะ
อันนี้คือลิฟต์ของเขานะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นขึ้นไปชั้นสอง อุ๊ย มีความตกใจเล็กน้อย ไฟทำไมต้องเป็นสีแดง
ให้เหมือนกับว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่แบบ episode ใหม่และโลกใหม่ค่ะ เพราะว่าร้านของเราชื่อ na-oh มันมาจากคำว่าโนอาอาค่ะ เป็นเรือโนอาที่พาเหมือนกับผู้คนและสัตว์เลี้ยงอะค่ะจากบนโลกไปที่ในเหมือนแบบว่าดินแดนที่ปลอดภัยหลังจากวันโลกแตกค่ะ
อืม เหมือนประตูบ้านสมัยก่อน
ประมาณนั้นค่ะ ให้มันดูเก่ามันดูขลังระวังเท้าและระวังศีรษะที่จองไว้จะเป็นด้านนี้นะคะ
เออ อุ้ย อันนี้คือ
อันนี้เป็น polar bear ค่ะ ที่เรานำเข้ามาเหมือนกับ
ตัวจริงไหม
ใครขายตัวจริงค่ะตัวจริง
ใช่ไหมที่สตาร์ฟเอาไว้
อันนี้นำเข้ามาเลยใช่ค่ะ
อันนี้คือตัวจริงที่เขาสตาร์ฟไว้แล้วถ้าสมมติว่ากลางคืนเขามาขย้ำเรา
จริงทุกตัวนะคะ เอ่อสตาร์ไฟแล้วค่ะรับรองได้รับรองได้นี้
<laughs>
ด้านในนะคะ เราก็เหมือนเหมือนจะตกแต่งเป็นในสไตล์ของเรือโนอาอาก็คือในยุคย้อนยุคก็คือเหมือนยังเก่าอยู่ แต่รูปร่างภายนอกอาจจะเป็นเครื่องบิน
อื ม อ๋อ
สำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นอีแลนสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วนะคะ ตัวนี้เราก็นำเข้ามาเช่นกัน
อัน
เหมือนกับหมีโคอาลาเลย
อันนี้ก็คือสตาฟเหมือนกัน
สตาร์เหมือนกัน แต่อันนี้สูญพันธุ์ไปแล้วนะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ตัวนี้ไม่คือไม่มีแล้วบนโลก
อ๋อ อันนี้คือขนจริงอะไรจริงเลย
จริงหมดเลยค่ะทุกอย่าง
อัน อันนี้ก็คือสตาฟไว้เหมือนกันหมดเลย
ใช่ครับทั้งหมดเลยเป็นสัตว์นำเข้าของแท้ทั้งหมด
ตัวนี้ก็คือสตาฟเหรอคะ
สตาฟเหมือนกันครับใช่แท้ทั้งหมดเลยในตู้นี้
<gasps> โอ้ my god เราไม่คิดว่าที่ช่างชุ่ยจะมีอะไรที่แบบ อลังการได้ขนาดนี้ แทนและตอนนี้นะคะปอก็ได้โต๊ะนั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งตรงที่ปอปอนั่งเนี่ยจะน่าจะประมาณกลางๆลำได้นะคะ ก็คือจะเป็นส่วนของคนที่จะมาทานอาหารนั่นเอง ส่วนใครที่อยากจะแบบว่ามา drink เฉยๆก็ต้องเป็นโซนด้านหน้าทางด้านนู้นนะคะ เขาก็จะมีแบบโซฟายาวให้เราได้ enjoy กันนะคะ ต้องบอกเลยว่าเมนูอาหารที่นี่นะคะ เขาจะเป็นคอร์สเนาะจะมี สิบสอง เมนูด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราก็รอดูเมเมรอดูหน้าตาเมนูอาหารที่เขาจะมาเสิร์ฟกันเลยดีกว่า เขาบอกว่าอาหารใกล้มาแล้ว เขาก็เลยแบบว่าปูผ้าเพื่อที่จะลุย
ขอแรกค่ะเป็นเอ่อ inspire เป็นกะหรี่ปั๊บค่ะแต่ตัวไส้จะเป็นไส้ไก่ดำค่ะเป็นไก่ดำออร์แกนิกค่ะ
อื ม คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะให้เราจับกินเหมือน ลักษณะคล้ายๆเบอร์เกอร์เลย บอกเลยว่ามันใหญ่มาก อืม อืม นี่เป็นเมนูที่สองนะคะ ถ้าเราเห็นเนี่ยมันจะมีความอลังการของไอ สวยงามมาก อันนี้คือก้ามปูนะ แต่เราไม่รู้ว่ามันใช่ปูไหม <laughs> ฟังเยอะ กินเถอะอร่อยมันจะมีความขมของสะดมสะดม สะเดา เพราะฉะนั้นถ้าใครแบบชอบสะเดานี่คือเฮ้ยอร่อย
จะเป็นหอยนางรมจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะแล้วก็
อันนี้คือหอย
ใช่ค่ะอ่าอันนี้ตัวเปลือกค่ะทานจริงๆคือแค่นี้นะ
<laughs> โอเค โอเค อันนี้จะเป็นหอยนางรมจากภาคใต้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลย แล้วก็เป็นซอสศรีราชาที่ทางเชฟเขาทำเองนะคะ เพราะฉะนั้น ลองดู อืม อร่อยอ่ะ หอยสดมาก หอยดีแบบ รสชาติของเขาอาจจะเน้นเปรี้ยวนิดนึงนะคะ แต่มันทำให้เหมือนกระตุ้นต่อมรับรสอ่ะ ให้อยากทานอาหารมากขึ้น
สำหรับขอนี้นะคะเอ่อตัววัตถุดิบหลักของเราก็คือส้มโอทับทิมสยามค่ะ
คำแรกของเรานะคะ ก็คือส้มโอกับมูสกะทิ อันนี้นะคะก็จะเป็นเป็ดของเขานะคะกับมูสกะทิ เนื้อเป็ดอะแบบแน่นๆกับน้ำที่เขาราดมาอย่างเงี้ยแล้วคือส้มโอเขาหวานใช่ไหมเรากินคู่กับกะทิอะเพิ่งรู้ว่าส้มโอกินคู่กับมูสกะทิแล้วมันอร่อย มันหอม แล้วอันนี้ก็เป็นเมนูที่หก เมนูข้าวยำปักใต้นะคะที่เขาจะเสิร์ฟคู่กับตัวปลาทรายขมิ้นเนาะ อันนี้นะคะเขาบอกว่าจะมีดอกดาราด้วยเกิดมาอายุเท่านี้เพิ่งรู้ว่าดอกข่าคือดอกดารา คือต้องบอกเลยว่าถ้าใครชอบแบบรสชาติเปรี้ยวนำไม่เผ็ดมาก เนี่ยคอร์สเนี่ยตอบโจทย์มากๆอ๋อ
ค่ะข้าวตัวนี้จะเป็นน้ำผึ้งป่านะคะน้ำผึ้งป่าก็คือเป็นน้ำผึ้งที่อยู่ตามโพรงธรรมชาตินะคะ
อือหืออันนี้นะคะเป็นเมนูแบบเขาบอกว่าเป็นเมนูล้างปากเนาะจะเป็นสับปะรดนะคะแล้วก็ราดด้วยตัวน้ำผึ้งป่านะคะ อันนี้นะคะขอเรียกเป็นเซตละกันเพราะว่าเขามาถึงห้าเมนูด้วยกันนะคะเป็นเซตที่แปดในคอร์สนี้นะคะก็คือเป็นเมนูหลักของคอร์สนี้นั่นเองมาค่ะเมนูแรกต้องบอกเลยว่าปกติไม่กินแกงไตปลาเพราะฉะนั้นเราต้องลองเขาบอกว่าให้ลองค่ะนี้ทานง่ายมาก อันนี้นะจะมีกุ้งนะคะกับตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วย อร่อยทานง่าย ดีมากๆเลยกุ้งเหมือนเขาย่างแบบ ไม่ได้สุกมากเกินไปเนื้อเขาจะมีความแบบนุ่มนิ่มแบบกรึบๆอยู่ดี อันนี้เขาบอกว่าจะเผ็ดหน่อยๆ ไม่หน่อยนะน่าจะเผ็ดเยอะ ผัดกะปิสตอ กะปิแบบเค็มๆหอมๆอะไรอย่างเงี้ยไข่เจียว สวยงามอ่ะ ข้างในจะเป็นฟักทอง อืมหอมไข่เจียว ผัดไข่ ใบเหลียง เดี๋ยวเรามารอดูซุปกันของปอปอจะเลือกเป็นซุปไก่ อื หอม เซตนี้นะคะจะมีแบบ น่าจะครบรสชาติอะเพราะว่าอันนี้ก็แบบจืดๆหวานๆหน่อยๆใช่ไหม มาอันนี้ก็จะเค็มๆอันนี้ก็จะแบบเปรี้ยวๆหอมๆแล้วก็เมนูนี้ก็จะเผ็ด ถือว่าลงตัว อันนี้นะคะก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคืออิ่ม อันนี้คือยังไม่หมดนะยังไม่หมดคอร์สแต่ว่าเมื่อกี้ที่เราบอกไปคือได้มาห้าแต่จริงๆแล้วเราจะได้มาสี่คือเขาจะให้เลือกระหว่างผัดใบเหลียงกับตัวผัดไข่ฟักทองจริงๆเขาจะมีใบเมนูน่ารักน่ารักแบบนี้ให้เราเลือกนะคะ เนี่ยสี่เมนูบนก็คือเสิร์ฟให้แต่ระหว่างสองเมนูนี้คือให้เราเลือกนั่นเอง
ค่ะสำหรับคอร์สสุดท้ายนะคะ ก็เป็นไอศครีมกากมะพร้าวเผาค่ะ ก็คือป๊อปอะอยากจะมี inspire ว่าอยากจะใช้ทุกๆส่วนของมะพร้าวนะ
เขาบอกว่าให้ทานหลายๆเนี่ยทั้งหมดพร้อมๆกันนะคะ อืม หอม คือด้วยตัวไอติมของเขาอะจะแบบ หอมๆหวานหน่อยๆที่แตกต่างก็คือตัวลิ้นจี่ เป็นการประยุกต์ได้โอเคมาก ถือว่าเป็นเมนูปิดท้ายที่ ดีงามมาก และตอนนี้นะคะเขาก็กำลังจะมีจัด ตัว Lighting Show นะคะหรือว่าเป็นการโชว์ไฟ ประหนึ่งว่าเหมือนแบบเครื่องบินกำลังจะขึ้น แล่นขึ้น landing นี่ไง เดี๋ยวเราต้องปิดไฟปะ เราเปิดไฟอย่างนี้แล้วกันไม่งั้นไม่เห็นหน้า อลังการมาก ดีมากบอกเลย อลังการ ตกใจ ตื่นตาตื่นใจมากจริงๆ บอกเลยอันนี้คือความรู้สึก จากคนที่ไม่เคยเข้ามาก่อนนะคะ ก็ตั้งแต่เห็นเครื่องบินก็คิดว่าไม่มีอะไร พอขึ้นมาเท่านั้นแหละ เฮ้ย มันไม่ใช่แค่นั้นจริงๆอะไม่ว่าการตกแต่งหรือว่าสัตว์ที่เขาแบบ import มาอะไรเงี้ย ไฟแสงสีบรรยากาศทุกอย่างคือมันได้อะ มันเป็นมิติใหม่ของการแบบ ทานข้าว เป็นร้านอาหารที่เหมาะสำหรับแบบทุกคนที่จะมาทานที่นี่เนาะก็สามารถนั่งชิลได้ หรือว่าถ้าใครอยากทานอาหารเขาก็จะจัดเป็นคอร์สเนาะซึ่งวันนี้คอร์สที่ปอปอทานก็จะอยู่ที่ราคาที่ สองพันสามร้อย บาท ลดราคาพิเศษมากๆนะ แล้วก็อิ่มมากๆด้วยนะคะ มีถึง สิบสอง เมนูด้วยกันก็แบบเฮ้ยไม่ต้องคิดเลยว่ากินอาหารเป็นคอร์สแล้วเราจะไม่อิ่มบอกเลยว่าอิ่มจริงนะคะ เพราะว่า เชฟเขาตั้งมาแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยถ้ากินหมดเนี่ยจะต้องอิ่ม ถ้าไม่อิ่มแสดงว่าไม่ได้แล้วนะ เราจะต้องลดน้ำหนักแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะคะปอก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะบอกว่าแวะมานะ คือไม่ได้ผ่านมาแล้วให้แวะนะ บอกเลยว่าตั้งใจแวะมาต้องมานะคะ ที่ร้าน na-oh เนาะเพราะฉะนั้นต้องเข้าไป search เขาเลยนะคะ ใน Facebook ได้เลยนะ เดี๋ยวปอก็จะแนบทิ้งท้ายไว้ให้นะคะ ใครมาไม่ถูกก็ตามมานะ เพราะว่าร้านเขาดีมากจริง ๆนะคะ สุดท้ายนี้ว่าปอก็ฝากเพื่อนทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามที่เพจลองดู แล้วก็อย่าลืมไป subscribe กับ follow กันได้ใน Instagram นะคะ ที่ปอปอลองดูเนาะก็อย่าเพิ่งลืมปอปอกันไปนะคะ แล้วเรามารอกันใหม่เนาะในคลิปหน้าว่าปอปอจะพาเพื่อนทุกคนเนี่ยไปรีวิวที่ไหนไปรีวิวอะไรนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ปอปอก็ลาก่อนนะแบบความอลังการที่นี่ก็ตื่นตาตื่นใจปอปอมาก แล้วปอปอก็ไปก่อนนะบ๊ายบาย เครื่องบินมันมีอย่างนี้ด้วยหรออะไรเงี้ย ดี แอบชอบ